3 สาเหตุที่ทำให้แบรนด์เนมปิดตัวลงไป 1. คุณขายแต่ลูกค้าเดิมๆ แล้วคุณก็ไม่หาลูกค้าใหม่ ถ้าเกิดว่าคุณทำการตลาดที่ผ่านมาแล้วทำทำหยุดหยุดทำทำหยุดหยุดคุณก็ไม่ได้ลูกค้าใหม่อยู่แล้วอ่ะการที่คุณขายสินค้าแบรนด์เนมอ่ะของของคุณน่ะคุณไม่ได้มีให้ตอบโจทย์ลูกค้าของคุณได้ตลอดเวลา สินค้าคุณไม่ได้มีมากเพียงพอที่ใช้ลูกค้าเดิมมาอยู่กับคุณตลอดไป เพราะฉะนั้นน่ะคุณต้องมีลูกค้าใหม่ แล้วการรักษาลูกค้าเก่าแล้วเพิ่มลูกค้าใหม่ มันเป็นสิ่งที่ยาก สิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องทำ 2. คุณไม่ซื่อสัตย์และคุณไม่มีจริยธรรมและคุณธรรมในการขายสินค้า ทั้งต่อตัวลูกค้าเองและก็กับตัวเองด้วย เหตุผลในการทำธุรกิจระยะยาว เพราะว่าอะไร ถ้าคุณไม่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าและตัวคุณเอง คุณจะขายของยากคำพูดคำไหนคุณต้องเป็นสัจจะคำนั้นในการขายสินค้า และคุณจะอยู่ในวงการนี้ได้ 3. โดนจับ โดนจับมีหลายสาเหตุนะ อันนี้คุณอาจจะต้องรู้ตัวของคุณเองว่า คุณโดนจับเพราะอะไร แล้วใครจับคุณ หน่วยงานไหนจับ จับเพราะอะไร ศุลกากร คุณเสียภาษีเข้ามาหรือเปล่า คุณเอาของเข้ามาถูกต้องหรือเปล่า หน่วยงานอื่นอีกล่ะ ถ้าศุลกากรมาปุ๊บเนี่ยสรรพากรมานะ อันนี้ก็ต้องไปศึกษา ข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญที่สุด ที่ทำให้ร้านแบรนด์เนมปิดตัวลงไป เมื่อรู้ 3 ข้อนี้แล้ว ต้องไปป้องกันนะ จะรอดไม่เจ๊ง ปูขอบอก